สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้ ในวิชาสุขศึกษาในเรื่องของระบบประสาทและต่อมไร้ท่อ แต่ว่าเรายังค้างกันไว้ในเรื่องของระบบประสาทนะครับที่ในสัปดาห์ก่อนนะครับในเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับที่มีอยู่สองรูปแบบ เดี๋ยวจะสรุปของสัปดาห์สุดท้ายในส่วนตอนท้ายชั่วโมงไว้ให้นะครับก็คือก็คือจะเป็นเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือระบบประสาทซิมพาเทติกแบบแรกแบบที่สองก็คือระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซึ่งทั้งสองแบบนี้ทั้งสองแบบนี้นะครับประสาทอัตโนมัตินี้สรุปได้ก็คือระบบประสาทซิมพาเทติกและพาราซิมพาเทติกจะทำหน้าที่ตรงกันข้ามเสมอเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาวะปกตินะครับมันจะเกิดขึ้นเองนะครับสรุปก็คือมันจะเกิดขึ้นเองเราไม่สามารถไปสั่งการให้ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานหรือระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานได้นะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็ตามภาพที่ให้ดูในสัปดาห์ที่แล้วนะครับในในช่วงสุดท้ายว่าอะไรมีหน้าที่อย่างไรนะครับก็ระบบประสาทจะทำงานมันบอกไม่ได้ว่าระบบอะไรจะทำงานก่อนหรือฝั่งไหนจะทำงานหลังนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพของร่างกายณขณะนั้นว่าอะไรควรจะเกิดขึ้นก่อนและอะไรจะเกิดขึ้นหลังระบบประสาทอัตโนมัติทางฝั่งของซิมพาเทติกหรือพาราซิมพาเทติกก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้ในสัปดาห์ต่อไปสัปดาห์นี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการทำงานของระบบประสาทการทำงานของระบบประสาทประกอบด้วยอวัยวะรับความรู้สึกต่างๆรับรู้ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสได้แก่ตาหูจมูกลิ้นผิวหนังและกล้ามเนื้อที่เราได้มีมองเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสผิวหนังรับความรู้สึกกล้ามเนื้อมีกำลังที่จะทำงานหรืออะไรต่างๆนั่นเป็นเพราะการทำงานของระบบประสาทที่เป็นปกตินะครับก็สรุปได้โดยรวมก็คือระบบประสาท การทำงานนะครับ อวัยวะรับความรู้สึกอันแรกก็คือตา อันที่สองหูครับฟังเพลงได้ยินเห็นไหมครับ ถ้าระบบประสาท แต่ทีนี้ก็ในกรณีของการที่จะฟังเพลงแล้วเพราะไม่เพราะก็ขึ้นอยู่กับของความพึงพอใจของแต่ละคนอีกเช่นเดียวกันนะครับอันนั้นก็เป็นนอกเหนือไปจากเรื่องของระบบประสาท ต่อไปครับลิ้น รับรสครับ ที่เขาเป็น โควิดกันอยู่เนี่ย ลิ้นไม่รับรสนั่นแหละก็เนื่องเนื่องจากระบบประสาท ทำงานอวัยวะรับความรู้สึกไม่ทำงานลิ้นไม่รู้รส หรือ นี่จมูกไม่ได้กลิ่นเนี่ยพวกนี้ แสดงว่าระบบประสาททำงานไม่เป็นปกติ หรือ สัมผัส ผิวหนัง กล้ามเนื้อมืองอไม่ได้ ผิวหนังไม่รู้ไม่รับรู้ความรู้สึก โดน ไอ้น้ำร้อนลวกยังยืนหน้าตาเฉยอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับนั่นแสดงว่าระบบประสาทของคุณทำงานไม่เป็นปกตินะครับ ก็สรุปภาพรวมการทำงานของระบบประสาทนะครับที่ อันแรกก็คือในเรื่องของอวัยวะ รับความรู้สึกนะครับส่งผลให้อวัยวะรับความรู้สึก ก็ลองตรวจสอบกันดู นะครับ อย่าง ตาหูปากจมูกมือสัมผัสนะครับก็อันนี้ อวัยวะทั้งห้าประการนี้เป็น พื้นฐานของมนุษย์ที่จะต้อง เป็นไปตามปกติถ้าห้าส่วนต่างๆห้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ทำงาน ก็เขาคนนั้นอาจ พิกงพิการหรือ ไม่ครบสามสิบสองประการนะครับก็ ตรวจสอบตนเองดูนิดนึงนะครับผม ต่อไปครับ เส้นประสาท นะครับทำหน้าที่รับส่งกระแสประสาทหรือกระแสความรู้สึกต่างๆของร่างกายผ่านเข้าสู่ไขสันหลังไปยังสมองและจากสมองไปยังส่วนต่างๆของร่างกายที่ ในสัปดาห์ที่แล้วที่ครูพูดบอกว่ามันย้อนไปย้อนกลับนั่นแหละครับ เส้นประสาทครับ รับส่งกระแสประสาทรับมาจากประสาท เสร็จแล้วผ่านเข้าสู่ไขสันหลัง ไขสันหลังเสร็จแล้วส่งย้อนกลับไปสมอง และสมองก็ส่งย้อนมาจากลงมาส่วนต่างๆของร่างกายอีก ย้อนมาที่มือย้อนมาที่หัวไหล่ให้ยักไหล่ได้ย้อนมาที่ใบหน้าให้ หน้า ยิ้มได้หรือย้อนมาที่ ม่านตาให้หลับตากระพริบหรือย้อนมาที่ปากให้ปากพูดได้ หรือย้อนมาที่จมูกให้ได้กลิ่นอะไรแบบประเภทนั้นนะครับอันนี้คือเส้นประสาทกระแสรับความรู้สึกต่างๆนะครับ ก็ตามภาพนะครับ ก็จะมีเส้นประสาทไขสันหลังที่อยู่ด้านใน นะครับเซลล์ประสาทสั่งการก็จะ สีน้ำเงินนะครับ สั่งการสั่งลงมาลงมาที่เข้ามาที่แขนงประสาทเห็นไหมครับตามภาพมันละเอียดมากซึ่งจริงๆอันนี้ มันมันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่นี่ด้วยด้วยนักวิชาการเขาทำการค้นคว้าแล้วก็ใช้ กล้อง นะครับ ที่ใช้ทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบดูนะครับก็ โดยมีอะไรอ่ะ อาจารย์ใหญ่ที่เขาเรียกอ่ะคนที่บริจาคส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ นักเรียนนักศึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญได้ทำการศึกษาค้นคว้าระบบประสาทและทำให้เรารู้นะครับผม ทีนี้ ต่อไปครับสมอง และไขสันหลัง สมองควบคุมความคิดและความจำความรู้สึก เช่นการเห็นการได้ยิน กลิ่น รสสัมผัสส่วนไขสันหลัง จะเป็นทางผ่านของกระแสประสาทไปสู่อวัยวะท่อนล่าง ย้ำไขสันหลัง จะเป็นทางผ่านของกระแสประสาทไปสู่อวัยวะท่อนล่าง ไขสันหลังก็มีตั้งแต่คอลงมาตรง มาถึงตรงกึ่งกลางหลังก็ ส่งผลให้อวัยวะท่อนล่างนั้นทำงานได้ นะครับตามภาพ ไขสันหลังเห็นไหมครับที่ตรงสีเส้นๆที่ครูบอกไว้นะครับตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนสมองส่วนบนเส้นประสาทจะมีทั่วตัวของร่างกายทำให้เรา ได้รับความรู้สึกเจ็บรู้สึกอะไรแบบนั้น ไขสันหลังก็สั่งการให้เส้นประสาท นะครับ ทำงานไปสู่อวัยวะต่างๆให้กระดิกได้ให้โน่นนี่นั่นต่างๆควบคุมร่างกายทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้น ไขสันหลังก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ส่วนสำคัญกับร่างกายเช่นเดียวกัน ต่อไปครับ ประสาทอัตโนมัติ ควบคุมการย่อยอาหารการเต้นของหัวใจเมื่อก็ได้พูดไปแล้วที่ไม่อยู่ใต้การควบคุมของระบบประสาทส่วนกลางถ้าระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติอาจจะทำให้เกิดอาการหัวใจเต้นเร็วหรือช้าเกินไปความดันโลหิตต่ำหรือสูงระบบการย่อยอาหารผิดปกติทำให้เกิดอาการเช่นท้องผูกหรือท้องเสียท้องอืดอาหารไม่ย่อยอันนี้เป็นเรื่องของประสาทอัตโนมัตินะครับที่ที่จะทำให้ มันเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่สามารถบอกได้ว่า มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือมันจะต้องต่อต้านกันอย่างไรอย่างที่ได้ พูดกันไปแล้วใน ตอนต้นชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้มาทวนให้อีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดนะครับเพื่อเราจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นว่า ว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับระบบประสาทเราจะได้บำรุงสมองของเรานะครับตามอย่างตามภาพพาราซิมพาเทติกและก็ซิมพาเทติก มัน ผูกพันหรือเกี่ยวพันกันกับไขสันหลังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นส่วนคอส่วนอกส่วนเอวนะครับทำให้ร่างกาย ได้มีการเคลื่อนไหวหรืออะไรต่างๆควบคุมไปยังแม้กระทั่งกระเพาะปัสสาวะนะครับยับยั้งโครงสร้างของอวัยวะเพศนี่ ควบคุมด้วยเหมือนกัน หลอดลมคอขยายเร่งการเต้นของหัวใจต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้คือระบบประสาทอัตโนมัติ มันเกิดขึ้นเองครับอย่างที่บอกบางคนบังคับไม่ได้เฮ้ยทำไมอยู่ๆมันเกิดอาการอะไรขึ้นมานั่นแหละเป็นเพราะระบบประสาทอัตโนมัติมันทำงานนะครับ ต่อไปครับ ภาพ เป็นเรื่องของอาหารห้าหมู่ ก็คงจะทราบแล้ว วิธีการดูแลรักษาระบบประสาทให้ทำงานเป็นปกติ เบสิกเบื้องต้นเลยนะครับก็คือ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ซึ่งอาหารห้าหมู่มีอาหารบำรุงระบบประสาทอยู่แล้วในตัวนะครับเพราะฉะนั้นจึงควรรับประทานให้ครบห้าหมู่บางคน เลือกกินแต่เนื้อสัตว์บางคนไม่กินผักบางคนกินแต่ไขมัน นะครับบางคนกินแต่ผักอีก บางคน กินหวานบางคนกินผลไม้เยอะซึ่งซึ่ง ในอาหารหลักห้าหมู่เนี่ยนักวิชาการเขาได้วิเคราะห์ไว้แล้วว่า ถ้ามนุษย์หรือคนเราทั่วไปเนี่ย รับประทานในปริมาณที่มัน พอเหมาะพอสมของในแต่ละหมู่ ก็ จะทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโต รวมไปถึงบำรุงระบบประสาท นะครับบางคนอย่างที่บอกกิน ไม่เท่ากันบางคนชอบกินของทอดคุณก็จะได้หมู่ที่ห้าไขมันไปเยอะ บางคนชอบกินเนื้อสัตว์คุณก็จะได้หมู่ที่หนึ่งมาอย่างเดียว บางคนชอบกินข้าวกินข้าวเยอะกินข้าวเหนียวบ่อยคุณก็จะได้หมู่ที่สองมากแต่คุณไม่กินเนื้อสัตว์มันก็ไม่ได้อีกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ อ่าชีวิตดีมีสุขนะครับเรื่องของ อาหารหลักห้าหมู่นะครับเดี๋ยวในหน่วยท้ายๆที่ในเรื่องของ ภาวะโภชนาการในภาคเรียนที่สองเราก็จะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดว่า เราควรจะกินอะไรที่มันเหมาะสมตามวัยของเราที่จะทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตและมีการพัฒนานะครับ ในเรื่องของระบบประสาทในลำดับต่อไป วิธีการดูแลรักษาระบบประสาทนะครับอันดับแรกก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ โดยเข้านอนแต่หัวค่ำตื่นนอนตั้งแต่เช้า จะทำให้สมองเจริญเติบโตเต็มที่ นะครับพักผ่อนให้เพียงพอ หลายๆคน ครูมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคงจะทำไม่ได้แน่นอนก็ตอบอยู่ในใจได้นะครับคิดว่าครูน่าจะเดาถูก นอนดึกเพราะว่าด้วยจิตใจมันสภาพมันเป็นอย่างนั้นก็ก็ก็เข้าใจนะครับว่าสภาพของวัยรุ่นจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนอนดึก สังเกตนะครับสังเกตเห็นเวลาอย่างครูไปทำกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กับเด็กๆรุ่นรุ่นพี่เราหรือรุ่นเราเองอ่ะในช่วงวัยรุ่นตอนต้นเนี่ย จะให้นอนก็ไม่นอน แล้วก็นอนดึกเช้าก็จะ ตื่นสายงัวเงียอะไรไปตลอดเวลานะครับอันนี้ ก็พยายามปรับตัวแล้วกันต้องใช้คำนี้เพราะว่าไม่สามารถบางครั้งต้องใช้คำว่าบางครั้งเราไม่สามารถบังคับตัวเราเองได้ นะครับก็ ก็ขอขอไว้แล้วกันนะครับว่าว่าพยายามค่อยๆปรับแล้วมันจะดีขึ้นเองมันมีผลต่อสมอง คล้ายๆว่ามันถ้าล้าไป ทำงานหนักๆไปเรื่อยๆสมองสั่งการบ่อยๆมันไม่ได้พักนะครับเพราะคุณนอนดึกบ่อยๆไม่ได้พัก ระบบสมองของคุณก็จะ ทำงานช้ากว่าคนอื่นการนี้ก็ฝากไว้ในเรื่องของ นะครับการดูแลตนเอง อันต่อไปข้อต่อไปก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยพัฒนาการทำงานของระบบประสาทให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและการออกกำลังกายยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมประสานการทำงานระหว่างประสาทกับกล้ามเนื้อหรือกลไกของทักษะกีฬา นะครับการออกกำลังกายมีได้หลายประเภท เดี๋ยวนี้ก็มีฟิตเนสมีลูกบอลอย่างตามภาพนี่ก็จะเป็นเล่นฟิตเนส หลายๆคนอยู่กับบ้านไม่ต้องไปถึงขนาดว่าต้องไปสมัครฟิตเนสอะไรที่ไหน มันมีเยอะแยะครับที่บ้านเราก็มีสามารถทำได้ ออกกำลังกายได้ รดน้ำต้นไม้รอบบ้านนี่ถ้าบ้านใหญ่ๆก็ทำได้เหมือนกันปั่นจักรยานในหมู่บ้านนี่ แต่สำคัญก็ต้องระวังสุนัขในซอยด้วยเช่นเดียวกันหรือ เตะฟุตบอลอยู่ที่หน้าบ้านมันมีหลายกิจกรรมครับทักษะทางกีฬาที่จะสามารถออกกำลังกายเพื่อ พัฒนาการทำงานของระบบประสาทนะครับก็ฝากไว้ให้ออกกำลังกายพวกเราเล่นกันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับผม ข้อต่อไป สังเกตหรือสำรวจความผิดปกติของระบบประสาทเช่นปวดศีรษะกล้ามเนื้ออ่อนแรงชาซึมหมดสติชักต้องสังเกตตัวเองนะครับถ้ามีอาการเหล่านี้ ก็ จะต้อง ดูแลตนเองไปพบแพทย์หรือกินยาอะไรต่างๆบางคนอาจจะแพ้ไม่เหมือนกันบางคน นั่งอยู่ฟังเพื่อนพูดบ่อยๆปวดหัว หรือบางคน ไม่ได้พูดมากไม่ได้พูดเลยอาจจะปวดหัวก็ได้แล้วแต่หรือบางทีบางสิ่งบางอย่างการรับประทาน ไออาหารห้าหมู่ที่ บอกไปตอนต้นเมื่อสักครู่นี้อาจมีผลนะครับทำให้ เกิดอาการชาหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นได้แต่ถ้าเราโหมอย่างที่บอกพักผ่อนไม่เพียงพออย่างข้อแรกเมื่อสักครู่นี้ อาจจะ เกิดอาการชักเกร็งหรือหมดสติไปเลยก็ได้เพราะว่า ระบบประสาทมันอาจจะค้างเหมือนเหมือนอย่างกับเปรียบเทียบเปรียบเทียบเหมือนกับ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ที่ ค้างอ่ะ พิมพ์พิมพ์อยู่แล้วก็หรือกำลังเล่นเกมอยู่แล้วค้างอยู่อะไรแบบนั้นนั่นแหละเพราะว่าพักผ่อนน้อยมันไม่ได้พักนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำรวจตนเองอยู่ด้วยแต่ในวัยของพวกเราคิดว่าไม่น่าจะ มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับนอกจากจะมีความผิดปกติจริงๆอาจจะเป็นได้ในบางคนก็สำรวจตนเองกันนะครับผม ข้อต่อไปการดูแลรักษาระบบประสาทต่อไปก็คือ ไม่สูบบุหรี่เพราะอาจจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดตีบ แต่ที่สำคัญคือทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดและถุงลมโป่งพองนะครับก็ มีรูปภาพพิษของบุหรี่ทำให้เกิดโรคและการและความทรุดโทรมกับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมาให้ดูนะครับบางคน มันเป็นธรรมชาติครับมันเป็นวัยครูเข้าใจ เรื่องของการอยากรู้อยากลองแล้วก็การคบเพื่อนบางที เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทดลองสิ่งเหล่านั้น มันไม่ได้ทำให้เรา ได้เงินค่าขนมจากพ่อแม่มากขึ้นนะครับหรือ มันไม่ได้ทำให้เราดูหล่อขึ้นนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ในเรื่องของการดูแลรักษาระบบประสาทอีกข้อหนึ่ง ข้อต่อไป ระวังการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะให้เกิดอันตรายต่อสมองไขสันหลังและเส้นประสาทเช่นอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัย ทำให้เซลล์สมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักส่งผลให้เซลล์สมองส่วนนั้นตายทำให้พิการหรือถึงแก่ชีวิตนะครับ อันตรายนะครับบางคน ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ใจดี อยากจะให้ ลูกได้ อะไรอ่ะ ได้รับความสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้นะครับก็ ลูกก็ไม่รู้จักที่จะใช้รถก็ขับรถ ได้รับอุบัติเหตุ ไม่ทำตามกติกา ไม่มีหมวกกันน็อกอะไรประเภทนั้นก็จะทำให้ตัวเอง ได้รับอันตราย หลายๆครั้งนะครับที่ ที่พบเห็น โดยโดย ที่ผ่านมา ในส่วนตัวของครูเองที่ได้ประสบนะครับ หลายๆคน มักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ควบคุมตนเองไม่ได้เลยทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ ในการขับรถเพราะว่าด้วยสภาวะของเราที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจอารมณ์ต่างๆในการเข้าเป็นวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยมันสำคัญเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนนะครับคิดและมีความตระหนักในการดำรงชีวิตในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่ว่า ป้องกันอุบัติเหตุ แล้วจะทำให้สมองดีอย่างเดียว ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วยเราก็จะได้มีชีวิตที่ยืนยาว พ่อแม่ ที่อยู่ทางบ้านหรืออยู่กับเราก็จะได้ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าบางคน ทำไปด้วย อารมณ์ชั่ววูบเลยทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เพราะฉะนั้น พอล้มเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยศีรษะลงสมองเนี่ยสมอง หรือศีรษะเนี่ยที่ลงพื้นไปเนี่ย มันได้รับการกระทบกระเทือนที่เรียนมาแล้วส่วนหน้าส่วนกลางและส่วนหลังเนี่ยมันก็จะได้รับการกระทบกระเทือน มันมีผลอะไรอ่ะเราทราบมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ดูแลตนเองนะครับ ก็ ชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของการดูแลรักษาตนเองนะครับในเรื่องของ การดูแลรักษาระบบประสาท เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปจะพูดในเรื่องของ ต่อมไร้ท่อ นะครับ ต่อมไร้ท่อต่อมไร้ท่อคืออะไรนั้นเป็นระบบภายในร่างกายที่เกี่ยวพันกับระบบประสาทเช่นเดียวกันสำหรับใน ชั่วโมงนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ